เดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ในช่วงอู้จ๋าสนทนาวันนี้นะเจ้า ธนาคารออมสินเปิ้นมีกิจกรรมอะหยังดีๆ นะเจ้า มาหื้อคุณผู้ชมได้ติดต๋ามกั๋น วันนี้มีโครงการสินเชื่อ Soft Loan เพื่อฟื้นฟูกิจการกับธนาคารออมสินนะเจ้า วันนี้อยู่กับ ดร. พิเชษฐ์ ทองคำ ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 8 สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้องบอกว่าเป๋นโครงก๋านตี้ดีนักๆ เลย แล้วก็โครงก๋านนี้เฮามีต่อเนื่องแม่นก่อเจ้า
แม่นละครับ
มีมาเมินเต้าใดแล้วเจ้า
จริงๆ ตั๋วสินเชื่อ Soft Loan เนี่ยนะครับ เพื่อฟื้นฟูกิจการนะครับ เจ้า เริ่มต้นจริงๆ เฮาต้องเท้าความไปถึงในวันตี้เฮาเจอกับโรคโควิดใหม่ๆ
แม่น
ในช่วงหั้นนี่ตี้โควิดมาถึงบ้านเฮาเนี่ย ต้องยอมฮับว่าเป๋นเหตุก๋ารณ์ใหม่ตี้เฮาบ่เกยเกิดขึ้น
เจ้า
ป้อก๊าแม่ขาย ผู้ประกอบธุรกิจกิจการต่างๆ ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยครับ
เจ้า เงิบไปเลย
ใช่ครับ ภาครัฐก็เลยมีความช่วยเหลือออกมาครับ
เจ้า
ความช่วยเหลือตี้เป๋นตี้มาของสินเชื่อ Soft Loan เพื่อฟื้นฟูกิจการเนี่ย มาจากพระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงิน แก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป๋นกฎหมายในปี๋
เจ้า
2563 นะครับ
เจ้า
แล้วก็เริ่มโครงการจริงๆ อ่ะในช่วงต้นปี๋ 2564 เป๋นต้นมา
เจ้า
ครับ ดังนั้นเนี่ย ตั๋วสินเชื่อ Soft Loan ตั๋วนี้เนี่ย หื้อบริการกับป้อก๊าแม่ขายผู้ประกอบการเนี่ย ตั้งแต่ปี๋ 2564 มาแล้วครับ
โอ้ โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยครับ
เลยก่อเจ้า แล้วจะอี้ละเจ้า มันก็ต้องมีลูกค้ารายเก่า และลูกค้ารายใหม่
ครับ
เฮามีกฎกติกาเงื่อนไขอะหยังจาใดพ่องเจ้า
จริงๆ ตั๋วสินเชื่อ Soft Loan ตั๋วนี้นะครับ จริงๆ วัตถุประสงค์ในการกู้เลยเนี่ย ทั้งลูกค้ารายเก่ากับลูกค้ารายใหม่เนี่ย วัตถุประสงค์สำคัญมีเพียงแค่สามอย่างเต้าอั้นนะครับ อันตี้นึ่งอ่ะ เงินก้อนนี้เนี่ย เปิ้นฮ้องว่า Soft Loan ก็คือเป๋นสินเชื่อตี้เป๋นดอกเบี้ยต้นทุนต่ำ
เจ้า
วัตถุประสงค์ก็คือสนับสนุนเงินจากภาครัฐเนี่ยเข้าไปสู่ถึงมือผู้ประกอบการ
เจ้า
เพื่ออันตี้นึ่งก็คือเพื่อฟื้นฟูกิจการครับ
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลย รวมไปถึงเพื่อเสริมสภาพคล่องในกิจการนั้นๆ
เจ้า
และอันตี้สามก็คือลดผลกระทบต่อการจ้างงาน ภาครัฐเฮา สถาบันการเงิน ธนาคารออมสินเองนะครับ ก็มองเห็นถึงความสำคัญว่า ถ้าป้อก๊าแม่ขายผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยบ่สามารถจะเดินต่อไปได้ บ่สามารถจ้างงานได้ เกิดการเลิกจ้าง ระบบเศรษฐกิจในภาพรวมจะเสียหายครับ
แม่น
สินเชื่อ Soft Loan เนี่ยตอบโจทย์ข้อนี้เลยครับ
เจ้า
ลดการจ้างงาน
และตี้สำคัญได้ยินว่า ดอกเบี้ยนี่คือน้อยเดียว
แม่น
ระยะเวลาก๋านผ่อนชำระไอ้เนาะ บางเตื้อบางสินเชื่อเปิ้นต้องบอกว่าบ่เกิน 4 ปี๋ 5 ปี๋พ่อง อันนี้ยาวไปเถิงเต้าใดอะเจ้า
อันนี้สูงสุดอยู่ตี้ 10 ปี๋เลยนะครับ แต่ว่าสินเชื่อ Soft Loan เนี่ย เฮาแบ่งออกเป๋นสองประเภทวงเงินนะครับ
เจ้า
เป๋นวงเงินระยะสั้นตี้เฮาฮ้องว่าตั๋วสัญญาใช้เงินหรือว่าตั๋ว PN
เจ้า
อันนี้เนี่ยจะทบทวนวงเงินทุกๆ 1 ปี๋ แต่ทั้งนี้ระยะเวลาในการกู้เนี่ยก็บ่เกิน 10 ปี๋ครับ แหมประเภทนึ่งตี้เฮาคุ้นเคยก็คือสินเชื่อตี้มีระยะเวลา
เจ้า
ภาษาแบงก์เฮาฮ้องว่า term loan หรือว่า long term
เจ้า
ก็คือหื้อเงินกู้ไปเป๋นก้อน แล้วก็ผ่อนชำระเป๋นงวดๆ เป๋นเดือนๆ ไป อันนี้ก็ 10 ปีเหมือนกั๋น แต่ถ้าหากว่ากู้ประเภทหลังเนี่ยครับ ตี้กู้เงินกู้เป๋นก้อน
เจ้า
แล้วก็ผ่อนเป๋นชำระงวดรายเดือนเนี่ย อันนี้เฮาจะปลอด หมายถึงว่าบ่ต้องชำระหนี้เงินต้นเนี่ย
เจ้า
ได้สูงสุดอยู่ตี้ 24 เดือน
โอ้
เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยผู้ประกอบการ ป้อก๊าแม่ขายเฮาเนี่ย
เจ้า
ได้ฮับผลกระทบอยู่
เจ้า
ดอกเบี้ยก็ต้องถูก
เจ้า
ดังนั้นน่ะ อัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งเลย ในช่วงปี๋ตี้ 1 กับปี๋ตี้ 2
เจ้า
ดอกเบี้ยแค่ 2% ต่อปี๋ครับ
2% ต่อปี๋
2% ต่อปี๋ แบบลดต้นลดดอกตวยอะนะครับ
ลดต้นลดดอก แล้วดอกคือ 2% ต่อปี๋
2 ปี๋แรกอะนะครับ
โอ้
ส่วนปี๋ตี้ 3 4 5 ก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
เจ้า
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย เฉลี่ยแล้ว 5 ปี๋แรกเนี่ยบ่เกิน 5% ส่วนในช่วงปี๋ตี้ 6 ถึงปี๋ตี้ 10 จะเป๋นช่วงอัตราลอยตั๋วต๋ามประเภทสินเชื่อครับ ซึ่งบ่แปงแน่นอนครับ
เจ้า จะอี้ถ้าเป๋นบุคคลตี้เป๋นลูกค้ารายเก่าอี้เนาะ แล้วเปิ้นมียอดกู้สินเชื่อมาอยู่แล้วอะเจ้า แล้วจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อหา
จริงๆ คือจะอี้ครับ ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งเลยว่าสำหรับสินเชื่อตัวนี้อะนะครับ เฮาแบ่งลูกค้าออกเป๋นสองกลุ่ม ท่านพิธีกรถามครับ
เจ้า
สำหรับลูกค้ากลุ่มเก่า เฮาจะดูวงเงิน ณ วันที่ 31 ธันวา ปี๋ 62
เจ้า
หรือวันที่ 28 กุมภา ปี๋ 64 เป๋นหลัก
อ๋อ
นั่นเป๋นวงเงินของลูกค้าเดิมตี้มีอยู่กับธนาคารครับ
เจ้า
ซึ่ง ณ 2 วันนั้นน่ะนะครับ เหมือนตี้ผมเรียนแจ้ง ถ้าเป๋นลูกค้าเก่าของธนาคารออมสินจะสามารถกู้ได้สูงสุดบ่เกิน 30% ของวงเงินตี้มีอยู่
โอ้ นี่คือลูกค้าเก่านะ
ใจ้ครับ เจ้า แต่สำหรับลูกค้าใหม่ของธนาคารออมสินเอง เจ้า ตี้จะเข้ามาแล้วบ่เกยมีสินเชื่อกับธนาคารไหนมาก่อนนี่นะครับ
เจ้า
เฮาจะสามารถหื้อกู้ในช่วงแรกเนี่ย
เจ้า
ซอฟต์โลนตี้แบงก์ชาติหื้อมาเนี่ย หื้อกู้ได้บ่เกิน 20 ล้าน แต่ตอนหลังมาเนี่ยขยายวงเงินเพิ่มแหม ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งสำหรับลูกค้าใหม่
เจ้า
ผู้ประกอบการป้อก๊าแม่ขายตี้อยากกู้กับออมสิน และอยากได้วงเงินเพิ่ม เป๋นลูกค้ารายใหม่เลย
เจ้า
ณ วันที่ 28 กุมภา 64 บ่ได้มียอดกั๋นตี้ไหน มาออมสินได้นะครับ 50 ล้านครับ
50 ล้านนี่คือยอดสูงสุด
<laughs> ตี้กู้ได้ครับ
ตี้กู้ได้
ใช่ครับ
มันต้องมีอะหยังค้ำประกั๋นอะหยังก่อเจ้า
ต้องเรียนแจ้งเลยนะครับว่าสินเชื่อตัวนี้เป๋นสินเชื่อซอฟต์โลน สินเชื่อภาครัฐหื้อก๋านสนับสนุน หลักประกั๋นจริงๆ อะครับ บ่ต้องหามาเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
เพราะสามารถใจ๊ บสย. หรือว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ใจ๊ค้ำประกั๋นได้เลยครับ จริงๆ บสย. เองเนี่ยก็เป๋นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแถมหน่วยงานนึ่งครับ ตี้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลผู้ประกอบธุรกิจต่างๆ ตี้มีประสบปัญหาเรื่องของก๋านจัดหาหลักประกัน
เจ้า
นี่คือปัญหาสำคัญว่าอยากจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนแต่บ่มีหลักประกันเนี่ยอย่างใด
เจ้า
บสย. ใครไม่ค้ำเราค้ำ เปิ้นว่าจะอั้น ดังนั้น บสย. จะมาค้ำประกันหื้อเต็มวงเงินครับ ในโครงการซอฟต์โลนนี้ตวยครับ
ในรูปแบบของก๋านกู้เงินในของโครงการของซอฟต์โลนเนี่ย
ครับ
อ่ะ อย่างสมมุติว่าถ้าเก๋ไก๋กับออมสิน อยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสักร้านนึ่งเป๋นร้านใหม่ กู้ได้ก่อเจ้า
ต้องขออนุญาตนะครับ กลับไปที่วัตถุประสงค์เดิมว่า วันนี้ท่านพิธีกรทั้งสองท่านได้เป็นลูกค้าออมสินหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเป็นลูกค้าออมสิน ขอดูยอดสินเชื่อ ณ วันที่ 31 ธันวา ปี 62 เจ้า หรือวันที่ 28 กุมภา ปี 64 ว่ามียอดกับเฮาไหม เจ้า ถ้ามีวงเงินตี้ทดไว้ในใจ๋นะครับ สูงสุดบ่เกิน 30% แต่ถ้าทั้งสองท่านบ่ได้เป็นลูกค้าออมสินเตื้อ จะเอา 50 ล้านเลยก็ได้นะครับ
โอ้ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว 50 ล้านสู
แต่ว่าวัตถุประสงค์สำคัญสามอย่างเหมือนที่เรียนแจ้งไปครับ เจ้า อันที่หนึ่งก็คือ เอา Soft Loan ไปเพื่อฟื้นฟูกิจการ
เจ้า
อันที่สอง เอา Soft Loan ไปเพื่อเสริมสภาพคล่อง
เจ้า
หรือเอา Soft Loan ก้อนนี้ไปเพื่อลดผลกระทบจากการจ้างงาน เพื่อให้เกิดการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง บ่หื้อลดการจ้างงาน เพื่อหื้อภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมันเดินต่อและหมุนเวียนต่อไปได้ครับ
เจ้า จากตี้กู้มาอยากถามถึงว่าถ้าระยะเวลาในการชำระเงินเนี่ยเจ้า ครับ เมินก่อเจ้า
10 ปี๋ครับ เหมือนตี้เรียนแจ้งนะครับ ตึงประเภทระยะสั้นและก็ระยะยาวสูงสุดก็บ่เกิน 10 ปี๋ครับ แต่ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งท่านผู้ชมทางบ้านกับท่านพิธีกรตวยนะครับ เจ้า ว่าต๋ามกรอบเวลาของกฎหมายอะครับ เนื่องด้วยสินเชื่อ Soft Loan ตั๋วนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากพระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงินเหมือนที่ผมเรียนแจ้งไป ซึ่งเป็นกฎหมายในปี 2563
เจ้า
เฮาเริ่ม kick off เริ่มโครงการนี้ตั้งแต่ปี 2564 ระยะเวลาในการยื่นขอกู้ และได้รับการอนุมัติจะต้องภายใน 2 ปี นับแต่วันที่กฎหมายเริ่มใช้บังคับ นั้นกฎหมายฉบับนี้อะครับ ได้เริ่มใช้บังคับในวันที่ 10 เมษายน 2564
เจ้า
ดังนั้นลูกค้าจะต้องยื่นกู้ได้รับอนุมัติภายในวันที่ 9 เมษา 2566 แหมประมาณสัก 3 เดือนบ่เกินนี้ครับ
บ่เกินนี้ บ่เกินนี้
แม่นละครับ
ก็คือจะได้รับการพิจารณาและอนุมัติบ่เกินเมษาปี๋ 2566
66 นี้ครับผม
โอ้ แบบอี้ต้องเข้าใจ๋วิ่ง
ไปเลย
ต้องรีบครับ
ต้องรีบเลย
ท่านพ่อค้าแม่ขายผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบนะครับ ถ้าหากว่าสำรวจตนเองเรียบร้อยแล้วเนี่ย พบว่าท่านอยู่ในเกณฑ์ อยู่ในคุณสมบัติ
เจ้า
สามารถติดต่อที่ธนาคารออมสินได้ทุกๆ สาขา
เจ้า
อย่างตั๋วของกระผมเองอะนะครับ มาจากธนาคารออมสินภาค 8 ก็ในนามของธนาคารออมสินสาขา สามจังหวัดครับ เจียงใหม่ ละปูน แม่ฮ่องสอน 52 สาขา
เจ้า
สองหน่วยหื้อบริการ พร้อมดูแลแล้วก็หื้อการสนับสนุนผู้ประกอบการ พ่อค้าแม่ขายทุกคนเลยครับ
มีแหมเรื่องนึ่ง บางคนเปิ้นมีก๋านกู้ขึ้นมา หรือว่ามีก๋านติดสินเชื่ออะหยังอยู่ แล้วเปิ้นฮ้องว่ากำภาษาของก๋านกู้หนี้ยืมสินเปิ้นว่า รีไฟแนนซ์ ถ้ามีประวัติจาอี้แล้วเจ้า สามารถตี้จะเยียะได้ก่อ
สินเชื่อตัวนี้นะครับ ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งเลยครับ เป็นวัตถุประสงค์ของตัวสินเชื่อเลยคือ บ่ได้อยู่ในขอบข่ายของการรีไฟแนนซ์หรือว่าย้ายแบงก์นะครับ ดังนั้นน่ะ สถาบันการเงินต่างๆ จะดูแลลูกค้าของตั๋วเก่าครับ เจ้า เพราะว่าตั๋ว Soft Loan เองเนี่ย รากฐานจริงๆ มาจากธนาคารแห่งประเทศไทย ต้องก๋านหื้อคนตี้ถือพอร์ตลูกค้าเนี่ยดูแลลูกค้าตั๋วเก่า
เจ้า
ดังนั้นถ้าลูกค้าเป๋นลูกค้าเดิมของออมสิน ติดต่อตี้ออมสินนะครับ
เจ้า
ถ้าลูกค้าบ่ใจ้ลูกค้าออมสินเตื้อ แต่มีสินเชื่อธุรกิจกั๋นอยู่กับธนาคารอื่น สถาบันการเงินอื่น ก็ใจ๊ Soft Loan ได้เหมือนกั๋นครับ บ่มีปัญหาอย่างใดครับ
อ๋อ เป๋นกำยืนยันแล้วนะ
แม่นแล้วครับ เพราะว่าในภาพรวมแล้วอะ วงเงินรวมสูงสุดก็บ่เกิน 250,000 ล้าน ภายใต้สองเงื่อนไข เจ้า ระยะเวลาครบก่อน หรือวงเงินเต็มไปก่อน ตอนนี้บ่เต็มเตื้อนะครับ
บ่เต็มเตื้อมันก่อเจ้า ตันอยู่เนาะ
ตันอยู่ครับ
โอ้ย ยินดี
ต้องไปแล้วบ่
ต้องไปละ เดี๋ยวจบรายการเนี่ยติดสอยห้อยตาม <laughs> ด็อกเตอร์ไปเลย บอกว่ายื่นเลยค่ะ เนี่ย แต่เป๋นโครงการตี้ดีนักๆ เลยนะเจ้า เพราะว่ามันมีก๋านมาเสริมสภาพคล่องในเรื่องของก๋านทำธุรกิจ บ่ว่าจะเป๋นประเภทใดๆ ก็แล้วแต่ แต่ขอให้มีการทำธุรกิจจริงเกิดขึ้น เพราะว่าแต่ก่อนหน้าเนี้ย ต้องฮ้องว่า 2 ปี๋ตี้ผ่านมา เฮาประสบปัญหาเรื่องของโควิดจริงๆ
แม่นครับ
บางคนสายป่านยาว เงินทุนเยอะอยู่ได้ แต่พนักงานก็อยู่บ่ได้ เพราะเปิ้นบ่มีก๋ำลังตี้จะจ้างต่อ แต่ ณ เวลาเนี่ยเปิ้นมาเปิดโอกาส เปิดโครงการเนี่ยของธนาคารออมสิน ต้องขอบคุณนักๆ เลยนะเจ้า เพราะว่าเป๋นก๋านสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ต่อลมหายใจ๋หื้อกับผู้ประกอบก๋านตวย มันก็จะได้ขับเคลื่อนกั๋นไปแบบองค์รวมทั้งหมดเลยนะเจ้าเนาะ
แม่นแล้วครับ
ตอนเปิ้นธุรกิจเปิ้นเดินได้ เฮาก็มีสตางค์มาจ่ายหนี้สินต่างๆ ตี้เปิ้นเป๋นหนี้สินพะรุงพะรังต่างๆ ตอบโจทย์มากๆ เลยอะ
เจ้า
ถ้าแบบอี้ละเจ้า ใผตี้สนใจ๋ จะต้องเยียะจาใด
มีเอกสารอะหยังพ่อง แม่น มีขั้นตอนในก๋านยื่นจาใด
สิ่งที่ต้องเตรียมอะครับ เจ้า ขออนุญาตสรุปง่ายๆ นะครับ
เจ้า
เฮาแบ่งเอกสารเป๋นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเอกสารส่วนตั๋ว
เจ้า
เพราะว่าตั๋วสินเชื่อ Soft Loan เนี่ยนะครับ มันรองรับลูกค้าทั้งสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มบุคคลธรรมดาทั่วไป ป้อก๊าแม่ขายครับ
เจ้า
กลุ่มที่สองคือกลุ่มนิติบุคคลต่างๆ อะนะครับ ถ้าเป๋นป้อก๊าแม่ขายบุคคลธรรมดาก็เอกสารส่วนตั๋วนะครับ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านครับ แต่ถ้าหากว่าเป๋นนิติบุคคลนะครับ ต้องขออนุญาตเตรียมเอกสารของนิติบุคคลประเภทนั้นๆ นะครับ รวมไปถึงเอกสารของกรรมการผู้มีอำนาจลงนามครับ
เจ้า
แหมฟากฝั่งนึ่ง ส่วนที่สองก็คือเอกสารทางการเงิน บ่ว่าจะเป๋นบุคคลธรรมดา หรือว่าผู้ประกอบธุรกิจนิติบุคคลน่ะนะครับก็ขอหื้อเตรียมงบการเงิน
เจ้า
บัญชีรับจ่าย แล้วก็รายการเดินบัญชี หรือว่าสเตทเมนต์ย้อนหลัง เอาไปเบื้องต้นแค่นี้ แล้วก็ไปอู้ปรึกษากับกูรูทางการเงินที่ธนาคารออมสินได้ทุกสาขาเลยครับ
ถ้าอู้เถิงในเรื่องของรายละเอียดก๋านเตรียมเอกสารนี่นะเจ้าเนาะ สเตทเมนต์นี่มันต้องย้อนหลังไปเต้าใดอะ
ปกติแล้วรายการเดินบัญชีย้อนหลังประมาณบ่เกิน 6 เดือนครับ
<laughs> ธนาคารอะหยังก็ได้
ใช่ครับ
แต่ต้องมีหลักฐานนี้ไปยื่น
ใช่ครับ
เพื่ออะหยังเจ้า
จริงๆ ตัว statement เนี่ยครับ เฮากำลังเอาไว้ดูนะครับ เรื่องของการเดินบัญชีครับ เรื่องของกระแสเงินสดรับจ่ายในกิจการนะครับ
เจ้า
ซึ่งจะสามารถบ่งบอกได้ว่ากิจการหรือธุรกิจของป้อก๊าแม่ขายของเฮานี้ครับ ยังดำเนินอยู่ก่อ ยังหมุนเวียนอยู่ก่อ แล้วหมุนเวียนหรือดำเนินกิจการอยู่ วงเงินประมาณมอกใด และความเหมาะสมจะสอดคล้องกับระดับความสามารถในการส่งชำระที่ระดับใด
เจ้า
จะทำให้เฮาอะสามารถช่วยเหลือได้อย่างตรงจุด
เจ้า
แล้วก็มีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือมากขึ้นครับ
อันนี้ถามแหมเรื่องนึ่ง อาจจะเป๋นเรื่องตี้แบบลึกไปแหมน้อยนึ่งเจ้า ท่านดอกเตอร์ อยากจะฮู้ว่าเวลาตี้เปิ้นประสบปัญหาเรื่องของก๋านทำธุรกิจแล้วล้มไป แน่นอนมันมีหนี้สิน มีหนี้สินผ่านกระบวนการแล้วก็เตรียมจะดำเนินการขึ้นสู่ศาล แต่ยังบ่ขึ้นศาลเตื้อ มีหมายศาลมาเรียบร้อยแล้ว แต่ฮู้สึกว่า เฮ้ย มีโครงการนี้เป๋นโครงการดี ฉันขอ walk in เข้าไปหาธนาคารออมสินปรึกษา เพื่อตี้จะเอามาต่อลมหายใจ๋กับธุรกิจตี้มี แล้วจะได้แบบทำมาหาก๊าขายเพื่อหาเงินไปใซ้หนี้อะ ตั๋วนี้นี่ติดตรงไหนก่อเจ้า
ตรงนี้ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีกลุ่มสถานะต่างๆ นะครับ เจ้า แล้วก็ประสบปัญหาทางการเงินอยู่นะครับ ก่อนจะมาเลือกใช้สินเชื่อเพิ่มเติมอะครับ ต้องขออนุญาตเรียนแจ้งให้ติดต่อกับสถาบันการเงินหรือธนาคาร เพราะจริงๆ แล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ตามทีนะครับ
เจ้า
ธนาคารรวมถึงธนาคารออมสินเองในฐานะองค์กรภาครัฐนะครับ ธนาคารของภาครัฐ เฮาได้มีมาตรการในการดูแลช่วยเหลือลูกค้าในทุกกลุ่มทุกสถานะ ดังนั้นถ้าหากว่ามีปัญหาแบบนี้แล้ว แล้วก็เข้าไปปรึกษากับธนาคาร เชื่อมั่นได้เลยครับว่าจะมีทางออกอย่างแน่นอน อย่างที่หนึ่งก็คือในการมาตรการผ่อนปรนการส่งชำระอันเดิม เพื่อจะทำให้ตั๋วเก่าเนี่ยมันบ่ตึงจนเกินไป
เจ้า
ส่วนการขอสินเชื่อใหม่ หลักเกณฑ์เงื่อนไขเหมือนที่ผมเรียนแจ้งไป
เจ้า
ทั้งนี้ก็อยู่ภายใต้ความสามารถในการส่งชำระของผู้ประกอบการเหมือนเดิมครับ
ว้าวก่อละ ว้าวนะ
ว้าวครับ
<laughs> Soft Loan เป๋นอะหยังตี้ว้าวมากๆ เลยเจ้า เพราะว่าเข้ามาได้จังหวะพอดี แล้วก็เป๋นช่วงตี้เหมาะมากๆ เลยของพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่ ผู้ประกอบการก่ำลังจะฟื้น บ่าเดี่ยวนี้อาจจะแบบ อุ๊ย ชักหน้าบ่ถึงหลัง เงินลงทุนจะไปตางไหน หันหน้าเข้ามาเลยเจ้า ตี้ธนาคารออมสิน
ยินดีครับ
สุดท้ายนี้เจ้า อยากจะหื้อฝากถึงช่องทางก๋านติดต่อเจ้า ตางธนาคารออมสิน บ่ว่าจะเป๋นสินเชื่อในรูปแบบใด หรือว่าติดขัดเรื่องของปัญหาเรื่องของก๋านกู้หนี้ยืมสิน อยากจะได้เงินก้อนหรืออะหยัง เจิญเลยเจ้า
สำหรับลูกค้าของธนาคารออมสินนะครับ ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะติดต่อธนาคารนะครับ เพื่อขอรับบริการทางการเงินใดๆ ก็ตาม รวมถึง Soft Loan ที่ออกมาวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขอหื้อติดต่อ ถ้าหากว่าอยากทราบข้อมูลช่องทางออนไลน์นะครับ www.gsb.go.th or.th นะครับ เป๋นเว็บไซต์หลักของธนาคารออมสิน สำหรับท่านที่เล่น Facebook นะครับ อยากเห็นหน้าตาของ ดร.พิเชษฐ์วันนี้นะครับ ไปเจอกันได้ที่ Facebook ของธนาคารออมสินภาค 8 ครับ รวมไปถึงช่องทางธนาคารออมสินสาขา และก็หน่วยหื้อบริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่สามจังหวัดภาคเหนือ เจียงใหม่ ละปูน แม่ฮ่องสอน เฮามีพื้นที่หื้อบริการอยู่รวมกันทั้งสิ้น 52 สาขา และก็สองหน่วยหื้อบริการ เปิดหื้อบริการทุกๆ ธุรกรรม และก็หื้อคำปรึกษาทุกๆ บริการทางการเงิน ธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชนครับ
โอ้ย
โครงการดีๆ นะเจ้า วันนี้ต้องขอขอบคุณ ดร.พิเชษฐ์ ทองคำนะเจ้า ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 8 ตวยนะเจ้า ตี้มาหื้อความรู้แล้วก็มาแนะนำโครงการของหื้อผู้ชมได้ฮับทราบตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า
ขอบคุณเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้ยั้งกั๋นกำเดียวเจ้า เดี๋ยวมาติดต๋ามช่วงท้ายของรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน